อ้าปากกินหมัดอย่างหน้าตาเฉย ขนมปังเตะหวังเสยปลายคางแม่หอย แม่หอยเอียงตัวหลบ อ้าปากงับขาขนมปังขาด เศษขนมปังกระจายไปทั่ว ขนมปังยังไม่ยอมแพ้ใช้แรงขาที่เหลือข้างเดียว เฮือกสุดท้าย กระโดดพุ่งขึ้นไปบนฟ้าหมายใช้น้ำหนักตัวอันใหญ่โต ทับแม่หอยให้ตาย แม่หอยเงยหน้าขึ้นฟ้า มองขนมปังยักษ์ที่กำลังร่วงลงมา อย่างหิวโหย ตายแน่เจ้าหอย ขนมปังแผดเสียงคำราม ก่อนจะถึงตัวแม่หอย แต่แม่หอยยิ้มอย่างมั่นใจ พริบตาเดียว แม่หอยอ้าปากกว้างเขมือบขนมปังเข้าไปทั้งก้อน ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกสายตา แล้วทุกอย่างก็กลับมาอยู่ในความสงบเงียบ เหล่าชาวใต้พิภพทั้งหมดศิโรราบและสวามิภักดิ์ต่อแม่หอยโดยไม่ต้องนัดหมาย ตัดภาพมาที่ห้องทดลองผลิตน้ำมันหอย มีเครื่องผลิตน้ำมันหอยและหอยถูกจับไว้อยู่ ไหนซูมดูเข้าไปใกล้ๆสิ